สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดียามเย็น 16:24 น.เข้ามาทักทายยามเย็นๆ เฮียจีวอนเฮียจีวอนมาทักทาย นั่งดู น้ำโขง นั่งดูวิวน้ำโขงครับ อย่ากระโดดได้บักละ นั่งเบิงได้แต่ห้ามกระโดดกระโดดไปพ่อบ่ลงไปน้ำไหล พ่อบ่กระโดดตามไหนหลวงตาบ่กระโดดตามไหนเข้าใจบ่มีแต่ขี้ต้มมีขี้ต้ม ห้ามกระโดดได้สิบอกให้ นั่งดูได้แต่ห้ามกระโดดลงไป เข้าใจบ่ ห้ามเด็ดขาด มันจะจับทันไหมถ้ามันกระโดด นั่น บ่เลย นั่งดีๆ เราจะประมาทเกินไปไหมไม่ประมาทดีกว่าไปขึ้นไป <laughs> ไม่ไว้ใจเฮียจีวอน เฮียจีวอนครับ ออกมาเที่ยวยามเย็นๆค่ำๆยามเย็นๆค่ำๆ เนี่ย นั่งดูครับนั่งดูวิวด้านล่าง ห้ามกระโดดเด็ดขาด เข้าใจป่ะปะครับ มีแต่ขี้ต้มอ่ะมีขี้ต้ม สวัสดี สวัสดีทุกคน เชื่อใจเฮียจีวอน กระโดดลงขี้ตมเนี่ย งานเข้าเลย หากลางไล่เลย โดนถล่มยับเลย ถ้ากระโดดลงขี้ตม พอบอกกระโดดน้ำไหลหลวงตาไม่กระโดดด้วย บอกกระโดดลงขี้ตมน้ำไหลสิบอกให้เข้าใจป่ะครับ เพราะฉะนั้นอย่าคิด อย่าคิด เฮียจีวอนครับ ออกมาเที่ยวรูปรอไหม มักสบงอยู่บนกุฏิแล้ว ออกมาเที่ยวตอนชั่วโมงหนึ่ง ให้ขึ้นกุฏิ3 ตัวแล้ว นโมนำโชคสบงอยู่บนกุฏิแล้ว เฮียจีวอนต้องให้เป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าเฮียจีวอนนั่งสมาธิฟังธรรม วันนี้เฮียจีวอนเก่งนั่งสมาธิฟังธรรมเป็นชั่วโมง ก็เลยให้พิเศษออกมาเที่ยวนานกว่าเขาหน่อย แต่ห้ามลงห้ามกระโดด บักลาห้ามกระโดดได้เข้าใจบอกครับ ฮะ จีวอน จีวอน นั่นแกล้งไม่ได้ยินแล้ว จีวอน ได้ยินบอกครับ พ่อว่าบ่ให้กระโดด ก็ออกมาเที่ยวครับออกมาเที่ยวดูน้ำโขง น้ำโขงกำลังลง แต่ก็ยังเที่ยวไม่ได้ ยังไม่เปิดให้เที่ยว ยังไม่เปิดให้เที่ยวครับ ต้องตามจิตเฮียจีวร เฮียจีวรนี่สำคัญ ไม่ได้ ต้อง ดูแลเขาดีๆ ไปเลยนะไปเลย ไปเลย นั่นไปอ่ะ สวัสดียามเย็นๆค่ำๆเฮียจีวรมาทักทายครับ มาเที่ยว น่าจะไปใส่อีก อะไรจะไปใส่ ลงมาเที่ยวน้ำโขง ออกไปออกไป เอ๊ะ จะไปใส่บ่ให้ไป อ่ะพอพาขึ้นกุฏิแล้ววะมันค่ำแล้ววะ16 นาฬิกาแล้ว 16:29 นาทีแล้วไป เฮียจีวรครับ แมวตัวใหญ่รูปหล่อครับ รูปหล่อ ขนเขาสวยหลวงตาหวีขนเขาทุกวันวันละ2 เวลาเลย ดูแลขนเขาอย่างดี ไปไหม ขนเขาไม่เป็นก้อน ไป ถ้าเราได้เลี้ยงเราก็ต้อง ดูแลเขาดีๆทุกตัว ไปไป จีวร สบงไม่ได้มาครับผมสบงไม่ได้มา สบงอยู่บนกุฏิแล้ว มันดื้อสบงมันดื้อมันมึน เนี่ยจีวรคนเดียวครับ ไปไป ขึ้นกุฏิได้ปะ นั่นนั่น ลมเย็นเย็น ลมเย็นเย็นริมแม่น้ำโขง ริมแม่น้ำโขง น้ำโขงแก่งคันสูง แก่งคันสูงนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ข้างบนก็เป็นวัดข้างล่างก็เป็นที่ท่องเที่ยว ทำอะไรพี่จีวรกำลังเที่ยวครับ กำลังเที่ยว กำลัง ส่องดู กำลังจะ หาทางหนีพ่อ หาทางลงที่ตม หาทางหนีพ่อ เขามีแผนในจิตในใจเฮียจีวรน่ารักรูปหล่อด้วยขอบคุณสาธุ ขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาชม หูบินละ ได้ยินเสียงหมาหูบินละ เสียงบัว ปั่นเสียงปั่น บอกไปเลยมันสิตกนะ บ่ไว้ใจ ไม่ไว้ใจครับ ไม่ประมาท มันจะลงที่ตม ลงที่ตม หลวงตาไม่กระโดดลงไปด้วย ห้ามเด็ดขาดนั่นนั่นนั่น อย่าได้ อย่าลงขี้ตมได้สิบอกให้ ตึกตีพ่อสิตีคน ไปขึ้นไปนี่ ขึ้นไปนี่ขึ้นไปนี่ ไป ห้ามลงครับ นั่งดูเรา นั่งเบิงเฮา นั่งเบิงเฮา นั่งเบิงน้ำโขง นั่งดูน้ำโขงครับ ครัวอิ่มเอมครัวอิ่มเอม ครัวน้องแอมชนทิชาเนี่ย ครัวพี่แอมชนทิชาครับ ยังไม่เปิดให้บริการ ยังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวมานั่งกิน เพราะว่า น้ำท่วมอยู่บ่ลงไปโอ้บักอันนี้ นั่งลงนั่งเบิ้งดีๆแต่หามลงเด็ดขาด เนี่ย <laughs> อยากลงขี้ต้มบ่ น่ามันไม่ได้ขี้ต้มนะ มันก็นี่ ก็ ถ้า ส่วนมากก็จะเป็น เดือนพฤศจิกาธันวา เริ่มตั้งแต่พฤศจิกาก็จะเปิด ให้น้ำลดลงกว่านี้ น้ำลดลงกว่านี้เขาจะเปิดแพ ให้นักท่องเที่ยวมานั่งกินนั่งดื่ม มาลงเล่นน้ำ ตรงนี้ก็เป็นครัวอิ่มเอม ครัวน้องแอมชนทิชาพี่แอมชนทิชา พี่แอมชนทิชา ไปไปขึ้นไป บ่ได้บ่ลงกี่ตมเลย ไปไปไปแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วไป พดสวานี่ไปไป ถึงกุฏิแล้ว ตอนเย็นๆค่ำๆ 16 นาฬิกา บ่าย 4 โมงเย็น ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขับรถให้ระมัดระวังถึงบ้าน ด้วยความปลอดภัยทุกคนทุกท่าน ตอนเย็นๆค่ำๆในวันนี้ ไปไปขึ้นไป ไปเลย นะ บอกลับขึ้น ขึ้นไปดี เนี่ย นั่น นั่น พี่ ไปเลย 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 ไป เนี่ยวัด ขึ้นมาข้างบนก็เป็นวัดแล้ว นั่น นะ นอนเกียร์กิ่งแล้ว เกียร์กิ่งแล้ว เฮ้ย เฮ็ดให้พ่อมึงไงน้ำ <laughs> เด้อ เด้อ สวัสดีทุกคนเฮียทำอะไรเดินเที่ยวครับ ออกมาเที่ยวข้างนอก เฮียหล่อมากครับลูกชายหลวงตา หล่อสุดหล่อมาก ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ เฮียจีวอนบอกว่าหลวงตานั่งเฝ้าแบบนี้หนูจะหนีได้อย่างไรไว้ใจไม่ได้เฮียจีวอน เผลอแป๊บเดียว เผลอแป๊บเดียวเขาก็ ไปไปไป มันก็ไป <laughs> เด้อบักเด้อ นี่อันนี้ โอ้มันแผ่3 สลึง ไอ้พอเบิ้งเนี่ยอยากแผ่อยากให้เขาเบิ้งแท้ มันมีหยังอยู่เนี่ย มันหายหมดแล้วนะ พุ่งเนี่ยติด แต่บางอย่างเห็นเนาะ ติดแต่บางอย่างนะวะ ไป ลุก ลุก ลุกจ้ะ เอาแล้วเมื่อยแล้วไป ไป ละไปลุก นอนอีกละ นี่ละตรงนี้ที่จีวรเขามาตั้งแต่วันแรก เดินไปหาหลวงตาอยู่ตรงนี้ ไป ลุก <coughs> เหมือนมันสวบเบิ่งมันสวบฟ้องกันนะมันสวบพ่อเนี่ย มันสวบพ่อนะฟ้องกันนะ เบิ่งมันสวบเนี่ยมันบ่อยากไป มันสวบ พ่อ ไป มันสวบ จีวรมันสวบ นั่นจับได้แล้ว สวบ ไป พอจะพาบักลาขึ้นกุฏิได้ จมูกแดงๆชมพูครับ หนวดอย่างยาวเลย มันสวบพอ ดูหนวด อย่างยาวเลย ดื้อ ดื้อ มาต้องเลยมาต้องไป พอสิพาขึ้นกุฏิแล้วสิอุ้มขึ้นกุฏิแล้วไป ไป ไปเร็วไปเร็ว เฮียจีวรหนักกิโลก็ประมาณ7 โลกว่าๆนั่น สิล่างตีนให้มักลาได้ขี้ต้มเนี่ยนะ ลงไลค์ก่อนสาธุ